สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมกอล์ฟ ห้าสี่นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวทดลองขับนะครับผมเจ้า Mazda สอง Skyactiv นะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตร รหัสรุ่นของเขาคือ High Connect นะครับผม High Connect ก็คือรุ่นรองท็อปนั่นเองนะครับเป็น Minor Change แล้วนะฮะคันนี้เนี่ยก็จะได้สิ่งต่างๆ นานาเพิ่มเติมเข้ามาจากรุ่นปี สองพันสิบหก ค่อนข้างเยอะนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดูนะครับผมคันนี้นะผมเอารายละเอียดกันก่อนนะผมเป็นรุ่นรองท็อป High Connect นะเป็นแบบซีดาน สี่ ประตูนะครับผมปีของเขาเนี่ยคือปี สองพันสิบแปด นะครับผมเลขไมล์ที่ใช้งานไปแล้วก็อยู่ที่ หกหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะครับผมในส่วนของราคาคันนี้เนี่ยอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผมตอนออกห้างป้ายแดงย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบแปด ราคาเปิดตัวของรุ่น High Connect อยู่ที่ หกแสนสองหมื่น บาท ถ้าเป็นรุ่น High Plus ก็จะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผมถ้าจำไม่ผิดนะก็จะประมาณนี้นะผมตอนนี้ก็ราคาหายไปครึ่งหนึ่งนะครับผมลดไม่กี่ปีเท่านั้นเองนะลดสามปีเท่านั้นเองนะผมราคาหายไปครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรน่าใช้บ้างสำหรับเจ้า Mazda สอง Skyactiv หนึ่งจุดสาม High Connect คันนี้นะผมเริ่มจากที่ออปชันภายนอกกันก่อนนะผมในส่วนของออปชันภายนอกเนี่ยคันนี้เป็นรุ่น Minor Change แล้วแน่นอนว่าในส่วนของด้านหน้านะครับผมก็จะได้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับผมมีไฟ Daytime Running Light นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี สวยงามนะฮะสวยงามลงตัวมากคือด้านหน้าเนี่ยการดีไซน์ก็จะแบบสไตล์ Mazda อยู่แล้ว Mazda สมัยใหม่ก็จะเป็นสไตล์นี้นะผมในส่วนของด้านล่างนะผมกันชนก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับผมไฟตัดหมอกจะเป็นดวงเล็กๆเล็กนิดเดียวเองเป็นดวงเล็กๆนะผมเป็นแบบ แอล อี ดี ซึ่งการดีไซน์โดยรวมเนี่ยมันออกในแนวแบบโฉบเฉี่ยวสปอร์ตนะฮะวัยรุ่นถูกใจนะผมอะไรประมาณนั้นนะผมแต่อาจจะไม่ถูกใจแบบวัยกลางคนขึ้นไปนะเพราะว่าดีไซน์มันโฉบเฉี่ยวเกินไปนั่นเองนะฮะในส่วนของด้านข้างนะผมด้านข้างนี่สวมใส่ล้อแม็กนะผมขนาด สิบห้า นิ้วนะฮะเป็นล้อแม็กที่ดูแบบดูสวยนะมันไม่ใช่แบบสีอลลอยธรรมดานะผมเขาจะทำสีให้มันดูสปอร์ตนะครับผมเข้ากับตัวรถนั่นเองนะฮะในส่วนของด้านท้ายนะผมด้านท้ายของเขานี่มีกล้องมองหลังมี parking sensor มีปลายท่อสแตนเลสนะผมติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะผมคุณไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะฮะคือมีครบหมดแล้วมีทั้งกล้องมองหลังมีทั้ง parking sensor นะครับผมปลายท่อก็เป็นปลายท่อสแตนเลสนะผมเป็นแบบครอบเข้าไปนะไม่ใช่ทั้งเส้นนะเป็นแบบครอบแค่ปลายอย่างเดียวนะผมก็เพิ่มความสวยงามให้กับด้านท้ายเป็นอย่างดีนะผมในส่วนของไฟท้ายนะเป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้นะผมยังไม่ใช่ Full แอล อี ดี นะคือด้านท้ายก็ดูสวยดูลงตัวเป็นแบบสี่ประตูด้วยนะผมแล้วก็พื้นที่การขนสัมภาระเนี่ยในรุ่นสี่ประตูเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะได้เปรียบกว่าตัวห้าประตูนะเพราะว่าเวลาเราขนของ หรือว่าขนอะไรขนอาหารที่มันมีกลิ่นนะฮะสี่ประตูเนี่ยมันจะเก็บกักกลิ่นได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเพราะว่ามันแยกห้องโดยสารกับพื้นที่ขนสัมภาระกันนะฮะมันแยกออกจากกันแต่ถ้าเป็นรุ่นห้าประตูเนี่ยกลิ่นมันจะตลบอบอวนอยู่ในห้องโดยสารเลยนะผมอันนี้ก็แล้วแต่เลือกการใช้งานแล้วก็ดีไซน์นะผมแล้วแต่ชอบนะครับแต่ผมมองว่าสี่ประตูได้เปรียบกว่านะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูออปชันภายในกันต่อนะผมในส่วนออปชันภายในนะฮะภายในของเขาเนี่ยก็จะได้สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะเอาสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก่อนนั่นก็คือพวงมาลัยที่มี Cruise Control นะฮะ มีระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติในรุ่น High Connect นะผมอ่านี่ก็จะมี Cruise Control เพิ่มเข้ามาการดีไซน์พวงมาลัยก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ดูสปอร์ตดูลงตัวดูสวยงามขึ้นนะผมคือก่อนหน้านี้ก้านมันจะหนาๆดูไม่สวยนะแต่เนี้ยมันจะดูสวยเหมือน M Sport เหมือนของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะเหมือนของเบนซ์รุ่นใหม่ๆนะมันจะดูสวยดูเท่นะผมแล้วก็มีใช้วัสดุที่เป็นหนังนะครับผมเดินขอบต่างๆด้วยสีเงินนะฮะเป็นสีเงินที่มันเงาเงาหน่อยนะผมเป็นโครเมียมกึ่งเงากึ่งด้านก็ดูเท่ดีนะผมอ่านี่คือออปชันที่ได้เพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็ในรุ่น High Connect เนี่ยคุณจะได้ในส่วนของจอ Active Drive นะฮะนี่เป็นจอกระจกนะผมเป็น Head Up Display นะครับผมยิงแสงขึ้นกระจกตรงนี้นะผมไอ้กระจกเนี้ยไม่สามารถพับเก็บได้นะพับเก็บไม่ได้นะผมคือมันจะกางออกเมื่อเราสตาร์ทรถแล้วมันจะพับลงเมื่อเราดับเครื่องนะครับผมอ่าตรงนี้ก็เป็นข้อจำกัดในการใช้งานนะครับผมไม่สามารถที่จะแบบขับขับไปแล้วเกะกะลูกตาจะพับเก็บในนี้ทำไม่ได้นะครับผมทำไม่ได้นะก็ต้องบอกก่อนนะครับผมแล้วก็มันจะมีตัวเลข Heads Up Display นะผมบอกในส่วนของความเร็วนะฮะความเร็วนะครับผมถ้าเราเชื่อมต่อในส่วนของระบบนำทางนะผมในรุ่น High Connect เนี่ยวิทยุมันรองรับระบบนำทางแต่ว่าต้องไปซื้อ เอส ดี card เพิ่มมันก็จะมีในส่วนของเข็ม เป็นลูกศรนะฮะเป็นลูกศรชี้บอกทิศทางนะผมในการว่าตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอะไรพวกนี้นะผมมันก็จะมีบอกมันจะเชื่อมต่อกับตัวระบบนำทางนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมก็ให้ผู้ใช้งานได้เลือกใช้กันดูนะครับผมอ่าทีนี้เรามาดูตรงกลางนะครับผมตรงกลางนี่จะเป็นเครื่องเล่น Mazda Connect นะครับผมในส่วนของ Mazda Connect เนี่ยมันก็จะมีการเชื่อมต่อที่หลากหลายนะผมทั้งในส่วนของ Bluetooth นะครับผมในส่วนของการเล่นแผ่น ดี วี ดี ในส่วนของระบบเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ต่างๆนะผมก็เป็นการเชื่อมต่อพื้นฐานนะฮะแล้วก็ Mazda Connect ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นฟอนต์เครื่องเล่นที่สามารถตั้งค่าตัวรถได้ค่อนข้างละเอียดนะครับผมอยู่ในโหมดของการตั้งค่านะผมทางขวามือนั่นแหละนะที่เป็นรูปฟันเฟืองนะก็สามารถตั้งค่าได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นการล็อกประตูระบบไฟแสงไฟต่างๆนะผมมันจะอยู่ในเครื่องเล่นตัวนี้ซึ่งมันทำได้ค่อนข้างดีนะทำได้ค่อนข้างดีแต่ว่าเวลาเราตั้งค่าเนี่ยเราไม่สามารถที่จะขับรถตั้งค่าไปด้วยได้นะเพราะว่า มันละเอียดมากจนต้องจอดรถแล้วค่อยทำนะครับผมต้องแนะนำกันนะครับผมในส่วนของการเชื่อมต่อการเล่นต่างๆก็เหมือนรถยนต์ปกติทั่วไปก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมถัดลงมาที่ด้านล่างนะครับผมด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปรับอากาศเครื่องปรับอากาศเนี่ยสามารถปรับอุณหภูมิได้ปรับแรงลมได้เป็นแบบอัตโนมัติแต่ไม่แสดงผลเป็นหน้าจอดิจิตอลนะ เป็นยังเป็นแบบบิดๆอยู่นะผมก็คือกึ่งอนาล็อกกึ่งอัตโนมัตินั่นแหละนะฮะคือมันยังไม่มีหน้าจอเหมือนรุ่นอื่นๆเขาแหละนะแต่ว่ามีระบบออโต้ให้นั่นเองนะผมก็ปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะฮะถัดลงมาอีกก็จะเป็นช่องใส่แผ่นนะช่องใส่แผ่นเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นนั่นแหละเป็นช่องใส่แผ่น ดี วี ดี ซี ดี เอ็ม พี สาม ต่างๆเนาะแล้วก็มีช่อง ยู เอส บี สองช่อง เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง ช่อง ปลั๊ก Outlet หนึ่ง ช่องนะผมในส่วนของด้านข้างเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยก็คือเป็นช่อง เอส ดี card เอาไว้รองรับระบบนำทางนั่นเองนะผมถ้าอยากได้ก็ไปติดต่อศูนย์ Mazda เอาเนาะลงมาอีกนะผมเป็นในส่วนของคันเกียร์เกียร์ของเขาเนี่ยใช้เกียร์ Skyactiv ได้หก speed นะครับผม ก็เป็นเกียร์ที่มีการพัฒนาขึ้นมาของ Mazda เขานะฮะก็จะมีในส่วนของ Manual Mode นะผมสามารถ shift เกียร์ change เกียร์ได้นะผมในส่วนของรุ่น High Connect เนี่ยยังไม่มี Paddle Shift นะไม่มี Paddle Shift นะผมก็ change เกียร์จากที่คันเกียร์ตรงนี้นะผมก็จะมี Manual Mode ให้แล้วก็เพิ่มความสนุกในการขับขี่เข้าไปอีกก็คือ มี Sport Mode ให้ใช้งานนะฮะคุณสามารถที่จะขับด้วยโหมดสปอร์ตนะผมเพื่อเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ได้นะฮะนี่ก็จะมี Sport Mode อยู่ด้านล่างนะผมถัดลงมานะผมก็จะเป็นปุ่ม controller นะ controller ไว้ควบคุมหน้าจอ Mazda Connect นั่นเองนะฮะก็จะเป็นหมุนหมุนเหมือน บี เอ็ม ดับเบิลยู เหมือน iDrive เลยนะครับผมคล้ายๆกันแต่ว่าจริงๆแล้วหน้าจอก็สามารถเอานิ้วแตะสัมผัสได้นะครับผมก็สามารถสั่งงานได้ทั้งสองแบบทั้งหมุนทั้งแตะนะผมอ่าแล้วก็เบรกมือนะเป็นเบรกมือแบบธรรมดายังไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะฮะเป็นเบรกมือธรรมดาอยู่นะผมก็วัสดุต่างๆเนี่ยที่หุ้มมาก็จะเป็นหนังนะครับผมเนี่ยอย่างคอนโซลด้านหน้าเนี่ยด้านบนเนี่ยจะเป็น hard top เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นหนังบุนุ่มมาตัดเย็บด้วยได้นะผมก็ดูหรูหราดีในขนาดรถเล็กนะในขนาดรถเล็ก B segment เนี่ย ก็ถือว่า Mazda เนี่ยใช้วัสดุที่ดูพรีเมียมนะครับผมเนี่ยอย่างพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะอย่างคอนโซลด้านหน้าอย่างเงี้ยหุ้มหนังมานะผมแล้วก็ปีกด้านข้างตรงนี้นะครับผมเนี่ยตรงนี้นะฮะก็หุ้มหนังบุนุ่มมาเห็นไหมมันดูหรูหรานะครับผมมันดูหรูหรามันดูแบบเออมันดูน่าใช้ดีถึงจะเป็นรถขนาดเล็กก็ตามนะครับผมอ่ะทีนี้ในส่วนของเบาะนะครับผมเบาะที่เรานั่งโดยสารกันเนี่ยคันนี้เนี่ยพิเศษกว่าคันอื่นๆเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาไปหุ้มเป็นหนังมานะครับผมตรงนี้ทำให้คนที่จะซื้อรถคันนี้เนี่ยคนต่อไปเนี่ยก็ถือว่าคุ้มไปเลยนะครับผมคือการดูแลรักษาก็จะง่ายขึ้นนะครับผมสภาพตัวเบาะก็ใหม่มากๆนะครับผมปีกเบาะไม่มีล้มนะฮะโอบรัดกระชับกับลำตัวได้ดีอย่างมากนะผมถ้าคุณผู้หญิงมานั่งเนี่ยมันจะพอดีกับลำตัวเลยแต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายตัวใหญ่ๆอย่างไซส์ผมอย่างเงี้ยเวลานั่งเบาะมันก็จะอาจจะเล็กๆไปนิดนึงนะครับผมก็อาจจะเล็กไปหน่อยนะฮะตรงนี้ก็มาลองนั่งดูก่อนนะครับผมมาลองนั่งก่อนแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะผมนั่งได้แล้วก็รู้สึกว่ามันกระชับดีนะผมเวลาเราเข้าโค้งยูเทิร์นอย่างเงี้ยตัวเราก็จะไม่ไหลหลุดออกจากเบาะเพราะว่าปีกเบาะมันรองรับกับลำตัวของเราอย่างเงี้ยเออมันก็ดีนะผมมันก็ดีก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อด้อยกันไปนะครับผมอ่ะทีนี้ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยพื้นที่การนั่งโดยสารมันก็จะคับแคบนิดหนึ่งนะผมในรถ Mazda ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับผมด้านท้ายเนี่ยพื้นที่การนั่งโดยสารจะค่อนข้างเล็กนิดหนึ่งถ้าคนคนขับเป็นคนตัวใหญ่นะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเนี่ยพื้นที่มีนิดเดียวเองนะผมเพราะว่าผมต้องเลื่อน เลื่อนเบาะถอยหลังไปค่อนข้างเยอะนะพื้นที่มันก็จะมีให้นิดเดียวไม่เยอะมากนะผมแล้วก็นั่งเนี่ยถ้าเป็นคนตัวสูงนั่งด้านหลังเนี่ยศีรษะมันจะติดเพดานเพราะว่าหลังคามันค่อนข้างจะ slope ลงด้านหลังนิดนึงนะครับผมตรงนี้ก็เป็นจุดดีจุดด้อยเข้าไปนะครับผมก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกัน ในส่วนการขับขี่นะผมการขับขี่โดยรวมนะฮะโดยรวมเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมคันนี้เนี่ยเป็นรถมือสองอายุสามปีวิ่งมา หกหมื่นสองพัน กิโลนะครับผมในส่วนช่วงล่างนะผมเนี่ยเมื่อกี้ผมลุยฝาท่อมาเลยไม่ได้หลบเลยนะซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีนะผมมันจะออกในแนวแบบแน่นๆ firm ๆนะออกในแนวแน่นๆ firm ๆนะครับผมคือมันจะแบบว่าขับขี่มั่นใจอ่ะมันจะไม่มีอาการแบบยวบยาบอะไรพวกนี้นะผมแต่เวลาขึ้นคอสะพานสันสะพานเงี้ยมันจะตึงตั้งนิดหนึ่งนะอันนี้ก็ต้องแจ้งเป็นข้อมูลนะผมถ้าคุณต้องการความนิ่มนวลความนุ่มหรูหราสบายนะผม Mazda ไม่ใช่ Mazda จะออกในแนวขับสนุกนะผมถ้าคุณเป็นคนชอบขับรถที่เน้นความ firm ความสนุกนะผม Mazda จะตอบโจทย์มากนะผมแต่ถ้าคุณเป็นคนขับรถที่แบบเน้นนุ่มสบายไม่ใช่ไม่ตอบโจทย์นะครับผม แต่รับรองเลยว่าขับสดีขับดีมากๆเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตรเบนซินก็ไม่ได้คีริ้วขี้เหร่อะไรแรงม้า เก้าสิบสาม แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตรมาพร้อมเกียร์ หก สปีดก็ถือว่า ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะการปรับจูนต่างๆนี่ทำมาได้ดีนะผมอัตราการเร่งต่างๆก็ติดเท้าดีนะผมคุณต้องมาลองขับเองนะผมแต่ว่าคันนี้เนี่ยโดยรวมนะ สภาพดีมากๆนะผมขับสนุกนะขับสนุกเวลาเราจะเร่งแซงเร่งอะไรเงี้ยตอบสนองได้ไวเกียร์ฉลาดนะผมเกียร์ค่อนข้างฉลาดเลยเวลาแตะคันเร่งไปปุ๊บรถก็พร้อมที่จะทะยานออกไปเลยนะเวลาเร่งแซงอะไรเงี้ยปลอดภัยแน่นอนนะผมไม่ต้องมานั่งรอรอบอะไรพวกนี้เนาะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการขับขี่ของผมแล้วกันนะผมก็มาบอกกล่าวให้ฟังนะฮะในการเข้าโค้งอะไรพวงอะไรก็ค่อนข้างที่จะคมนะครับผมค่อนข้างที่จะคมเลยเวลาเราจะเร่งแซงเวลาเราจะเบี่ยงออกเนี่ยมันก็ค่อนข้างดีนะครับผมเนี่ยเออก็ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีคันหนึ่งเลยนะครับผมอ่าทีนี้เดี๋ยวเราไปคุยในส่วนของโครงสร้างกันต่อที่โชว์รูมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวตามเลยครับ เรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันนะครับผมเมื่อกี้ไปทดลองขับมาแล้วนะฮะเราก็มาดูโครงสร้างกันนะผมคันนี้เนี่ยโครงสร้างสภาพสวยนะฮะสภาพสวยเลยนะผมในส่วนของโครงสร้างด้านในนะฝากระโปรงหัวน็อตเนี่ยไม่เคยถอดนะแก้มด้านข้างไม่เคยถอดซุ้มโช้คไม่เคยถอดนะผมปากกา marker ยังอยู่นะฮะสภาพสวยมากๆเนี่ยแก้มด้านข้างคานด้านหน้าคานด้านหน้าก็สวยนะผมเนี่ยสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ในตำแหน่งเดิมนะฮะสภาพดีมากๆเลยนะผมคันนี้เนี่ยอ่าแล้วก็เครื่องยนต์อย่างที่บอกไปขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตรเบนซินนะผม เก้าสิบสาม แรงม้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตร เกียร์ หก สปีด บอกเลยว่าขับสนุกมากๆในขนาดรถ B segment นะ Mazda เป็นรถที่ขับสนุกจริงๆนะผมอ่ะทีนี้เรามาดูด้านข้างนะผมด้านข้างเปิดประตูเลยนะฮะนี่ประตูมา เดี๋ยวจะดึงให้ดูนะครับผม นี่นะฮะด้านข้างสภาพสวยเหมือนกันนะผมไม่เคยมีการกระแทกด้านข้างนะฮะบางทีเนี่ยเราดูรถเราดูแค่ด้านหน้ากับด้านหลังอย่างเดียวก็ไม่ได้นะต้องดูด้านข้างด้วยเพราะว่าประสบการณ์จริงๆเนี่ยเวลาเราเห็นเกิดเหตุอุบัติเหตุบนท้องถนนนะด้านข้างเนี่ยจะมีโอกาสที่เราโดนชนได้เยอะมากนะครับผมเราก็ต้องดูด้านข้างด้วยในส่วนของเม็ดอาร์คแผ่นเหล็กต่างๆนะผมสภาพสวยเลยนะคันนี้ซอกประตูซอกประตูก็ดีนะฮะอ่าประตูบานหลังเหมือนกันประตูบานหลังก็เช่นเดียวกันนะผมนี่ดึงให้ดูนะฮะสภาพสวยเลยเนี่ยเม็ดอาร์คหน้าหลังตรงกันนะครับผมแผ่นเหล็กเนี่ยบางๆเลยนะครับผมสภาพดีมากแล้วอย่าไปลูดนะครับผมเลือดออกนะคมมากๆมันคมมากๆคือจากโรงงานเนี่ยมันจะค่อนข้างคมนิดนึงนะผมนะไม่เคยมีการทำสีนะฮะทีนี้เรามาดูด้านท้ายนะครับผม ด้านท้ายเปิดยังไงล่ะนี่เปิดอย่างนี้นะครับผมด้านท้ายนะผมนี่เวลาจะดูก็ดูนี่หลุมอะไหล่เลย ในส่วนของหลุมอะไหล่นะผมหลุมอะไหล่สีจะเป็นสีรองพื้นจะไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถด้านนอกนะผมก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่นะฮะติดตั้งมาให้นะผมตรงนี้ผมชอบนะผมชอบมากกว่าตัวปั๊มลมไฟฟ้าอีกนะนี่มียางอะไหล่ให้แต่ว่าเป็นยางอะไหล่แบบใช้ฉุกเฉินเท่านั้นนะครับผมแล้วก็มีเครื่องมือถอดล้อต่างๆนานานะหลุมอะไหล่สภาพดีนะครับผมเนี่ย เดิมๆจากโรงงานไม่มีการชนท้ายแน่นอนนะคันนี้สภาพสวยสุดๆไปเลยนะผมในส่วนของสีสันนะครับสีสันโดยรอบเนี่ยเดี๋ยวต้องเก็บงานให้นะฮะต้องเก็บงานให้อย่างด้านท้ายเนี่ยตากล้องมาดูนะฮะ นี่ด้านท้ายที่กันชนเนี่ยก็จะมีรอยเก็บสีนะผมเดี๋ยวผมต้องเก็บสีเนี่ยผมวงเอาไว้นะผมวงเอาไว้เพื่อให้รู้ว่าต้องเก็บอะไรบ้างอย่างอย่างสปอยเลอร์นะฮะเนี่ยต้องเก็บงานเนี่ยอย่างสีสันตรงเนี้ยมันเป็นรอยขนแมวเห็นไหมเดี๋ยวผมต้องเก็บงานให้อ่ะทีนี้มาดูด้านข้างนะผมในส่วนของสีสันนะเดี๋ยวปิดประตูก่อนนะผม นี่นะตรงประตูอย่างเงี้ยเห็นปะ เนี่ยตรงประตูเนี่ยก็ต้องเก็บงานเก็บสีนะผมเนี่ยสีมันไม่เรียบร้อยนะเห็นปะ เนี่ยเดี๋ยวผมต้องเก็บให้มันเป็นรอยเบียดรอยเฉี่ยวเล็กๆน้อยๆนะผมด้านหน้าก็มีนะ เนี่ยด้านหน้าก็มีเดี๋ยวปิดให้นะครับ นี่นะในส่วนของฝากระโปรงนะครับผมมันไม่เงามันไม่ฉ่ำเดี๋ยวต้องไปขัดสีให้อย่างกันชนด้านหน้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมต้องต้องเก็บงานให้เนี่ยอย่างกระจังเนี่ยมันอ้าออกเนี่ยมาดูดิกระจังมันอ้าออกมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมต้องเก็บงานเก็บรายละเอียดให้อยู่แล้วนะผมตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะฮะเดี๋ยวทางให้สีวาจัดการให้นะผมนะก็ถือว่าเป็นรถที่สภาพสมบูรณ์มากๆคันหนึ่งเลยนะผมท่านใดที่สนใจคันนี้นะผมสามารถโทรติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับผมหรือว่าจะแวะมาดูคันจริงก่อนก็ได้ที่โชว์รูมห้าสิบวัดถนนราชพฤกษ์นะฮะและตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะผมดาวให้สี่บาทขับฟรีเก้าสิบวันนะผมสนใจก็ทักมาได้โทรมาได้ตลอดนะผมเพราะว่าโปรโมชั่นนี้ถึงวันนี้จนถึงสามสิบกันยายนนะครับผมก็ติดต่อมาได้เลยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม